โอเคโอเคเอาขออนุญาตลงไปเวียนทานนะจ๊ะ เออเออเอาอธิษฐานเลยอธิษฐานเลยเออ อธิษฐานให้หายหายเลยนะเออร่ำรวยแล้วก็พูดไปอธิษฐานไปเลยเราอยากอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไปเลย รีบไปทำสัก คนละสามร้อยก็ดีนะน้องนะชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้นะอุทิศให้กับมดงูปวกพญานาคแมว ผีไต้โหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด นะฮะ เออไม่มีอะไรแล้ว เออ เอาเอาใช่ออกเลยให้ลูกให้ลูกลูกลูกหรือเปล่าฮะ เออเอาคุณแม่เป็นอะไรมา เป็นอะไรมา
เขาผ่ากระดูกเส้นหลังทับเส้นประสาทเอ้ยไม่ใช่เออทับเส้นประสาท
ผ่ากระดูกหลัง
แล้วเหมือนเขาว่าเมื่อก่อน
ยังไงนะ
เมื่อก่อนเขาไปทำปฏิบัติธรรมที่วัดแล้วเขาเหมือนกระโดดเข้าห้องน้ำแล้วก็มีคนบอกว่าเขาว่าโดนของอะไรประมาณเนี้ยครับ
ตอนนี้เราผ่ากระดูกหลังมา แล้วผ่าตรงไหนอีก เหรอ โอเค พอผ่ามาแล้วเราก็เดินไม่ค่อยได้ เออ เออเออเออ เออ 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 ผมไม่ใช่หมอนะแต่คุณหมอเขาก็ท่านก็ช่วยพี่แล้วนะผมจะช่วยทางด้าน เจ้ากรรมนายเวรแก้คุณไสยไล่ผีอะไรเนี่ยให้นะอ้าว เออเออตอนนี้ปวดตรงไหนอยู่ ปวดหลังลงขาเอาเฟือกออกได้ไหม มา ทำสักสามร้อยนะ สามร้อยเขียนเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะพี่นะ
บอกแล้วค่ะ
เอาเดินดู ปล่อยปลาไหลอีกสามตัวนะ เออ เดินดู เป็นไงลงยัง หลังมา โอ้ อ่ะเดินดู
ขอโทษ
อ่ะเดินดู เป็นไง ลงไหม เออ จากตรงนั้นมา
ทำสองที
เดี๋ยวรีบไปทำบุญนะ เดินดู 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 เป็นไง ลำบากแล้วก็ดีแล้ว เอาตรงนี้ไปทำบุญก่อน ไปทำบุญก่อนเอาศูนย์ถึงร้อยเราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ
ร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออดีแล้วไปทำบุญนะไปทำบุญ
เป็นหนัก
อ่ะดวงตกมานี่ได้ไหม เออ
ขับรถชนมา
เอาขับรถชนไม่เป็นไร รถเป็นอะไรไหม รถฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรไหม เออ เออ เอา เลยนะเลยเยอะๆเลยเยอะๆเลยเยอะๆ นี่ทางปลอดภัยนะ ทำบุญนะไวนะ